คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนกันแล้วนะครับเดือนกันยายนฟังดูก็เป็นอีกหนึ่งเดือนในปีนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่น่าตื่นเต้นอะไรนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็ดีนะครับพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยก็ดีครับล้วนแล้วแต่ตื่นเต้นชื่นชมเพราะว่าปลายเดือนกันยายนครับเราจะมีกิจกรรมใหญ่ซึ่งก็คือ Concert แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับ Beautiful Moments Concert เป็นการร่วมมือกันของสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานฆราวาสนะครับแล้วก็ฆราวาสอีกมากมายเลยครับตบเท้าเข้ามากันครับเพื่อร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในโอกาสสำคัญครับของพระคาร์ดินัลองค์แรกนะครับพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูครับในโอกาสครบ สี่สิบ ปีตำแหน่งคาร์ดินัลและครบ ห้าสิบ ปีการอภิเษกเป็นพระอัครสังฆราชแห่งสังฆมณฑลกรุงเทพพวกเราพร้อมใจร่วมใจกันเพื่อโมทนาคุณพระแล้วก็เผยแพร่ความดีงามนั้นสู่สังคมโมทนาคุณพระกันไปเมื่อเดือนมิถุนายนครับในเดือนกันยายนปลายเดือนเราร่วมโมทนาคุณพระผ่านทางบทเพลงและกิจกรรมซึ่งปลายทางของมันก็คือการจัดตั้งกองทุนพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูเพื่อใช้ดอกผลครับในการช่วยเหลือผู้คนต่อไปดังปณิธานและการใช้ชีวิตของท่านครับเพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนกันยายนครับอย่าพลาดนะครับมาฟังเรื่องราวแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามเป็นต้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับขอเริ่มที่ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก เอาฤกษ์เอาชัยครับกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ Concert และเพลง Theme Song นะครับ ก็อย่างที่ได้ยินก่อนที่จะเข้าเนื้อหานี่แหละครับเราก็เปิดเพลง Theme Song นะครับแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามเกินๆให้พวกท่านฟังกันนะครับให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันได้ลิ้มรสบทเพลงครับที่ดูเหมือนว่าเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เบาๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของ Concert แล้วก็บทเพลง Theme Song กันนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าติดตามข่าวสารจากแวดวงคาทอลิกครับเราก็จะค่อยๆเห็นการประชุมก็ดีนะครับการเตรียมการต่างๆก็ดีจนในที่สุดครับเราก็มีการแถลงข่าวการจัด Concert แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับขึ้นที่โรงแรมอโนมานะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมแถลงข่าวอยู่ห้าท่านด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือพระสังฆราชชูศักดิ์สิริสุทธิ์ท่านก็เป็นประธานสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์กุลก็เป็นประธานจัดงานนะครับผมเองคุณพ่ออนุชาชัยเดชครับก็ดูแลเรื่องการแสดงแล้วก็กิจกรรมมีดอกเตอร์ประทีป ฉัตรสุภางค์นะครับดูแลเรื่องคาทอลิกแฟร์แล้วก็มีอาจารย์สุวัฒน์ครับก็ดูแลเรื่องกองทุนแล้วก็การจัดตั้งเรื่องสปอนเซอร์ต่างๆเราทั้งห้าคนครับก็ได้ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทำไมถึงชื่อว่าแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับเพราะแน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่พระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยครับได้ดูแลพระศาสนาจากปกครองหรือแม้กระทั่งมีชีวิตอยู่ครับท่านก็ทำให้ทุกช่วงเวลาของเราแต่ละคนสวยงามทำให้พระศาสนาจักรสวยงามทำให้กิจกรรมที่เกิดขึ้นล้วนแล้วสวยงามทั้งสิ้นเลยครับนอกจากนั้นความสวยงามนั้นยังไม่พอและจบที่ตัวพระคุณเจ้าและกิจการของพระคุณเจ้าเท่านั้นแต่ความสวยงามของความเป็นคริสตชนเราจึงเห็นว่าชีวิตทุกชีวิตสวยงามนั่นคือเหตุผลหลักอย่างเป็นทางการของการที่เราจะตั้งชื่อว่าแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับแล้วการแถลงข่าวก็เกิดขึ้นกิจกรรมก็เกิดขึ้นครับแต่วันนี้เราย้อนกลับไปฟังเรื่องราวของจุดตั้งต้นของการให้กำเนิด Theme Song หรือว่าชื่อแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีความสนใจเรื่องบทเพลงแล้วก็มีโอกาสได้ทำบทเพลงทางศาสนานะครับแม้ว่าจะไม่ได้ถูกร้องในโบสถ์แต่ก็ร้องเพื่อเสริมความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วก็ตามกิจกรรมอีเวนต์ตามค่ายตามใดๆต่างๆก็เคยค่อยๆแต่งไปและในช่วงเวลาที่สำคัญต่างๆเป็นต้นบทเพลงที่ถูกใช้ในสนามงานของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับปีนี้เราเล็งเห็นว่ามีวาระสำคัญนะครับก็คือพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูเนี่ยครับท่านก็จะครบอย่างที่ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังทราบนะครับทีนี้ก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงนะครับมีกิจกรรมก็ต้องมี theme song ครับก็เลยเรียกคุณโซ่ อี ที ซี นะครับซึ่งเป็นผู้บุญกันอยู่นะครับเขาก็มาช่วยเรื่องทำนองส่วนผมเองก็แต่งเนื้อร้องนะครับเราเริ่มจากการที่เราทำการบ้านว่าเราควรจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านเกี่ยวกับสิ่งที่น่าจะอยู่ในบทเพลงนะครับที่สุดครับเราก็ยึดจับวิธีการเขียนของบทเพลงฝั่งฟากญี่ปุ่นนะครับที่ชอบเขียนเพลงแล้วก็ลง เรื่องของปรัชญาชีวิต ลงเรื่องของธรรมชาตินะครับ เราก็ลองค่อยๆฟังเพลง ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ที่สุดนะครับในวันเวลาที่เหมาะสม เราก็นั่งด้วยกันนะครับ ท่วงทำนองก็เริ่มขึ้น เนื้อหาก็เริ่มขึ้น เพราะนั้นเราจะสังเกตว่าข้อแรกครับ เราพูดถึงวันเวลานะครับ ต่างวันเวลาที่เวียนหมุนไปมากมายเพียงใดพระเจ้าให้เราลำธารสายน้ำสายลมภูเขา ล้วนมีเรื่องราวด้วยรักของพระองค์นะครับ ข้อแรกก็ค่อยๆรจนาขึ้นนะครับ แต่พอข้อสองครับ เราก็บริดนิดหน่อยตรงที่ว่าในบางเวลาอาจไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวที่อาจจะสับสนบ้างนะครับ สิ่งที่หวังไว้ช่างดูมืดมน แต่ด้วยกางเขนและด้วยความเพียรทน นั้นพาให้เราได้พบแสงสว่าง นั่นก็คือเรื่องราวของชีวิตคนครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับ เพราะว่าเราได้ผูกโยงกับคติพจน์ของพระคุณเจ้าครับ ผ่านกางเขนสู่แสงสว่างนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นท่อนรับ แล้วก็เป็นท่อนจบนะครับ ที่พูดถึงว่าโอบกอดชีวิตที่สุขสวยงามนะครับ แล้วก็เล่าไปนะครับ เล่าไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายของเนื้อหา เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ แต่ว่าบทเพลงบทนี้ครับก็ใช้เวลา แล้วถ้าเกิดเล่าลงรายละเอียดนะครับ ก็เหมือนว่า ครั้งแรกก็คุยกันคอนเซปต์ ครั้งที่สองก็เริ่มแต่ไม่จบครับ มันเหลืออีกบรรทัดเดียวนะครับ มันเหลืออีกเวิร์กเดียวที่มัน จะใส่คำว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันถูกบังคับด้วยท่วงทำนองนะครับ และอยู่ดีๆคำว่าพระพรพร่างพรมก็ไหลออกมาครับ นักดนตรีท่านหนึ่งครับบอกว่า เอ๊ะ คำนี้มันเป็นคำที่คนยุคนี้ไม่น่าจะคุ้นชินนะครับ แล้วมันอยู่ในบทเพลง แต่โดยส่วนตัวผมพบว่า พระพรพร่างพรมจริงๆนะครับ ที่สุดบทเพลงนี้ก็ถูกเขียนขึ้นแล้วก็จบลงครับ หลังจากนั้นเราถูกไปทำดนตรีนะครับ คุณโซ่ก็เลยเรียกคุณโก้แทนที่จะเป่าแซกนะครับ คุณโก้แซกแมนก็มาเป่าคลาริเนต โดยให้เหตุผลว่าคลาริเนตเป็นเครื่องดนตรีที่ดูสุภาพดูสำรวมดูเหมือนกับว่าอ่อนโยน แล้วก็ดูสุขุม เพราะนั้นก็เป็นบุคลิกของพระคุณเจ้านะครับ นักร้องครับ นักร้องที่สุดก็คิดไว้หลายคนนะครับ มีนักร้องชายนักร้องหญิงอะไรต่างๆ แต่ที่สุดแล้วก็เลือกคุณเฟ้นวงพอสนะครับ คุณเฟ้นวงพอสเนี่ยก็มาแทนนักร้องวงพอสที่ได้เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็มาอยู่ในวงนะครับ เรื่องราวของวงพอสก็เป็นตำนานที่น่าสนใจครับ แต่วงนี้เป็นวงที่มีชื่อเรื่องของเสียงร้องของนักร้องนำ แล้วก็เป็นการเล่าเรื่อง เราจะสังเกตว่าเราก็เล่าเรื่องไปเบาๆ โดยไม่ให้ดนตรีเนี่ยมาบดบังเรื่องราวหรือน้ำเสียงนะครับ ที่สุดในส่วนของดนตรีครับ นอกจากเสียงคลาริเนตแล้วนะครับ ก็มีเสียงเครื่องสายนะครับ อยู่ สี่ห้า ชิ้น แต่ว่าเป็นการอัดทับไปทับมานะครับ อันนี้ได้อาจารย์บอมครับ อาจารย์บอมนี่ผมไม่แม่นชื่อนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราได้ยิน musical ของรัชดาลัยนะครับ อาจารย์บอมก็เป็นหนึ่งในผู้เรียบเรียงดนตรีนะครับ ที่สุดครับ ก็ประกอบร่างจนเป็นบทเพลงที่สมบูรณ์แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แค่แต่งเพลงเพลงหนึ่งนะครับแต่เราซ่อนกิมมิคไว้นะครับกิมมิคที่ว่านี่คืออะไรครับจริงๆแล้วนะครับทุกข้อนะครับมีสี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีท่อนรับแล้วก็ข้อที่สามนะครับมีสี่ท่อนด้วยกัน นักดนตรีบอกว่าทุกๆการเริ่มต้นของข้อจะขึ้นต้นด้วยโน้ตมีทำไมต้องมีครับก็เพราะว่าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูครับเรื่องราวของบทเพลงบทเพลงหนึ่งดูเหมือนว่าโอ้ทำให้มันธรรมดาก็ได้แต่ทำให้มันดูสมเกียรติมีหลักคิดมีปรัชญาที่อยู่ตรงนั้นครับแล้วเราก็เลือกเล่าแบบสุภาพถ่อมตนค่อยๆเล่าแต่ว่าหนักแน่นด้วยเรื่องราวนะครับเอาละครับฟังกันสักขนาดนี้ครับสนใจไปร่วมชม Concert ก็เข้ามาที่ ไลน์ Official นะครับของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย CSCT Event ครับหรือเว็บไซต์ ซี เอส ซี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอนเสิร์ต นะครับแล้วก็ลองจองบัตรกันดูนะครับงานจะมีในวันที่สามสิบกันยายนที่หอประชุมมหิดลสิทธาคารครับเวลา สองโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับในบริเวณงานนั้นไม่ได้มีแต่ Concert เท่านั้นครับยังมี Catholic Fair นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าครับ เอาละครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวเข้มข้นกว่านี้อีกครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เราไม่จบแบบนี้นะครับเราจบแบบเปิดเพลง Theme Song กันให้ฟังเลยครับแล้วก็ชื่นชมในทุกเส้นทางนะครับเพราะวันเวลาที่ เราใช้ชีวิตนั้นล้วนแต่เป็นเวลาที่สุดสวยงามแต่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดังวันเวลา ที่เวียนหมุนไป มากมายเพียงใด โลกมอบให้เรา ลำธารสายน้ำสายลมภูเขา ล้วนมีเรื่องราว ด้วยรักของพระองค์ ในบางเวลา อาจไม่แน่ใจ สิ่งที่หวังไว้ ฉันดูมืดมน แต่ด้วยกางแขน และด้วยความเพียรทน นั้นพาให้เราได้พบแสงสว่าง ด้วยความรักที่ยังมั่นคงแม้วันคืนพัน ผ่าน คอยดลบันดาลสร้างวันที่มีความหมายเพื่อเธอและฉันรวมเป็นพลังในหัวใจพร้อมก้าวเดินไป ด้วยใจที่เปี่ยมรัก โอบกอดชีวิต ที่ผ่านพ้นมา นั่นคือเวลา อันสุดสวยงาม พระพรพร่างพร้อมชื่นชมในทุกเส้นทางคง งดงามไม่แปรเปลี่ยนไป โอบกอดชีวิต ที่ผ่านพ้นมา นั่นคือเวลา อันสุดสวยงาม พระพรพร่างพร้อมชื่นชมในทุกเส้นทางคง งดงามไม่แปรเปลี่ยนไป ได้ ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม